สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะกับช่อง Susy Porrelli Channel ค่ะวันนี้มีเมนูมานำเสนอค่ะเพื่อนอันนี้คือส้มตำเนาะค่ะเนาะ ส้มตำ ปีกไก่อบด้วยหม้ออบลมร้อน แล้วก็นี่คือผัดซีอิ๊วค่ะเพื่อนแล้วก็ผักนี่ค่ะผักกาดแก้วเนาะค่ะเพื่อนเนาะ มาเด้อค่ะเพื่อนมากินด้วยกัน เหมือนเช่นเคยค่ะเพื่อนโอ้ยหิวเด้ อาหารมื้อนี้ก็จะเสร็จเนาะค่ะเนาะ6 โมงพอดีค่ะเพื่อน6 โมง มาเด้อค่ะ นี่ค่ะ ไก่ กรอบมาก นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะไก่ เหลืองดีขนาดเลย กินมือหรือกินช้อนดีเพื่อนๆ ก็จะไม่อยากกินมือคักแท้ คำใหญ่ขนาด <laughs> อร่อยฟินเหมือนเดิม ฝีมือตัวเองอร่อย ไม่มีเปลี่ยน <laughs> ย่องเจ้าของกันเพื่อนบ่ย่องเจ้าของจะย่องไผเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแซ่บตามปากเจ้าของค่ะกินเปรี้ยวกินเค็มกินใดก็เฮ็ดตามปากเจ้าของมันก็แซ่บเบิดล่ะค่ะ กินทั้งช้อนกินทั้งมือ <laughs> นี่คือผัดซีอิ๊วไก่เด้อค่ะเพื่อนเนี่ย ผัดซีอิ๊วไก่ นี่ปีกไก่อบร้อนๆเลย มาค่ะเพื่อน ซอยด้วยกัน มื้อนี้พริกเผ็ดมากๆเลยค่ะเพื่อนส้มตำ พริกซื้อมาใหม่เนาะค่ะเนาะ กะบ่ถูก เดี๋ยวรอบหน้าจะลดลงไปอีกจักหน่อยรู้สึกว่าเผ็ดเผ็ดมาก กินเข้าไปสองคำรู้เรื่องเลยอะเผ็ดเผ็ดสุดๆ สุว่าจะตอบ คำถาม FC ตั้งโดนแล้วค่ะเพื่อนแต่ว่าก็บ่ได้ตอบจักเทื่อเนาะยังบ่ทันได้พร้อม เดี๋ยวมีเวลาว่างสุจะตอบให้เด้อค่ะ เพิ่นถาม FC เนาะค่ะเพิ่นถามมาว่า สุมีลูกบ่ว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยวมีเวลาจะมาตอบให้เนาะค่ะเนาะ คือมันต้องมีเวลาคุยอะค่ะ เวลานั่งคุยจั่งสิตอบได้เนาะ เดี๋ยวจะหาเวลามาตอบให้เทื่อนึงค่ะเพื่อน บางคนก็อยากรู้เนาะค่ะเนาะว่าเอ๊ะสูอยู่กับแฟนอยู่แบบใดจั่งใดคือจั่งบ่เห็นมีลูก เพิ่นก็เลยถามมาว่ามีลูกบ่ <laughs> อืม สีสวยกรอบน่ากินมากๆเลยค่ะ อุ้ย พริกแหมคือจังเผ็ดดีแท้ พุ่นน่ะเพื่อนๆ บ่มีเส้นเนาะค่ะเพื่อน <laughs> เส้นขนมจีน กินผัดซีอิ๊วแทน เดี๋ยววันเสาร์นี่ก็จะได้ออกงานอีกค่ะเพื่อน ตามไปเที่ยวนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่แซ่บคือใส่มือเพื่อน มา โอ้ยเผ็ด มาเด้อค่ะเพื่อนทุกคน มากินส้มตำ ปีกไก่ ย่าง ปีกไก่อบ นำกัน กินทั้งช้อนกินทั้งมือ <laughs> เพื่อนๆบางคนก็บ่ค่อย เพิ่นเห็นแต่สูกินแบบนี้เนาะเพิ่นบ่ค่อยเห็นสูกินของดิบ สูกินบ่เป็นเด้อค่ะเพื่อนขอโทษขออภัยหลายๆ แต่สุมักเบิงคนกิน เพิ่นเฮ็ดกินอ่ะสุชอบเบิง แต่ว่าสุหากินบ่เป็น ของดิบที่สุกินเด้อค่ะเพื่อน ก็จะมี ปลาแซลมอน กับกุ้งนะคะเพื่อน กุ้งแช่น้ำปลาหรือกุ้งอิหยัง จั่งซี้สุกินสุพอกินดิบได้อยู่ โอ้ยเพื่อน เผ็ดแห้งนะแม่เพื่อนเผ็ดจนหน้ามืดเด้เนี่ย ตาลายเด้ <laughs> บ่แม่นง่วงนอนเด้เผ็ด พริกซื้อมาใหม่แหมกะบ่ถูก โคตรเผ็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวกินส้มตำเสร็จอะ จะขึ้นไปคุยกับ พ่อปู่แม่ย่า ทุกๆวันจันทร์เนาะค่ะเพื่อนเป็นวันครอบครัว บ่แม่น ทุกๆวันจันทร์เป็นวัน ที่จะโทรหาครอบครัวค่ะเพื่อน คุยกันเนาะ อยู่ห่างกัน ถามทุกข์สุขดิบกัน โอ้ ไก่อิ่มแล้วค่ะเพื่อน <laughs> ไก่นี่ก็เฮ็ดให้อิ่มไวเนาะค่ะเนาะไก่กับเส้นนี่แหม อิ่มแล้วเด้อค่ะเพื่อนหวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปวิดีโอนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย <laughs> โอ้ยสะอึกค่ะเพื่อนยามอิ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเพื่อน เดี๋ยวกลับมาพบกับสุใหม่ ในวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ